สวัสดีทุกคนแมงมุมพิษมาอีกแล้วแก หลายคนถามถึง clan พี่ว่าว่างไหม ตอนนี้ clan พี่ว่างเยอะเลยนะคะ แต่ยังไม่เปิดรับเปิดรับหลัง re-rank นะ มีคนทักมาเยอะมากแล้วพี่ไม่ได้ตอบ พี่ตอบทีเดียวพร้อมกันนะคะ คือมันเยอะจริง ๆ แกแตกแตนไม่ไหว อ่ะ วันนี้ก็มาลงที่เก่าที่เดิมเพิ่มเติมคือคนเยอะมากแก ฉันจับปืนอะไรได้ก็หยิบไปก่อนค่ะ แล้วได้ซองรัวมาไม่สนหน้าอินหน้าพรมอะไรทั้งนั้นเห็นคนก็วิ่งเข้าใส่เลยค่ะ จะหนีไปไหนนางตัวดีมาให้ฉันยิงซะเถอะ เขาก็บูกันอยู่ข้างในอย่างเมามันพี่เข้าไปจังหวะ shot feel พอดีมีคนล้มหนึ่งคนไง แล้วพี่ก็ยิงอีตัวนั้นล้มไปก็ได้ kill ไปฟรีสองคนเลยค่ะ อีเสื้อขาว shot feel หนักมาก และเหมือนจะได้ยินเสียงคนยิงกันอยู่ด้านนอก พี่ก็เปลี่ยนปืนเปลี่ยนอะไรให้มันแล้วๆให้มันมีปืนระยะไกลสักหน่อยเช่นแม็ก10ตลกมาก แต่ถามว่าปืนมีอุปสรรคต่อการเล่นไหมก็มีนิดหน่อย แต่ก็ยังได้อยู่นะ ก็ใช้แม็ก10แม็กใจยิงระยะไกลไปเลยสิคะ ให้มันรู้ไปสิว่าปืนอะไรเราก็สามารถเล่นได้จ้า พันยาก่อนเลิกมั่นก่อนเพราะว่าเลือดไม่มีเนาะอ่ะยิงเพลินจนลืมเล่าเลยว่าวันนี้มากัน4คน มีตัวพี่ MM แมงมุมพิษ มี MM นิชิคุณ MM บาร์บี้แล้วก็ MM ผีบ้ากล้องจ้า ลูก clan พี่ทั้งหมดเลยนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็ได้ฟาร์มของฟาร์มอะไรไปเนาะแก หลังจากฟาร์มเสร็จก็ข้ามมาอีกฝั่งแล้วแก แต่ว่าฝั่งนั้นมันยังมีคนอยู่มันชุบวงกันอยู่ ฉันไม่ยอมค่ะ ฝั่งนั้นคือเก็บไปหมดแล้วยังเหลืออีกหรอ จะมามั่นชุบวงกับแม่ไม่ได้ค่ะแม่ไม่ให้เกิด ตอนนี้ก็คือเล่น AC 80คู่กับ MP40 นะแก แล้วเขาก็ชุบเพื่อนเสร็จนะแก ฉันก็ scope ไปค่ะ แล้วก็ยิง แต่เขาดีดหนีนะแก ถามว่าฉันปล่อยให้รอดไหมก็ไม่ ดีดมาแบบนี้ก็เกียมขิดสิคะ ยิงยิงแล้วก็ล้มไปค่ะ จึ้งจึ้งแล้วฉันก็เอ๊ะเหลือบไปเห็นนางตัวดีอีกคนวิ่งอยู่ค่ะ จะไปชุบเพื่อนใช่ไหม ก็ยิงไปเลยสิคะกว่าจะขิดแต่ก็ขิดไปค่ะทั้งตีเลย ไม่มีล้มไม่มีอะไร วงก็เริ่มเจ็บแล้วฉันก็ดีดไปเลยสิคะ แบบเก๋ๆไปไหนไปก่อน ดีดมาตกต้นไม้ก็เจ็บไปเลยสิคะ พันยาพันใจให้มันเสร็จให้มันแล้ว แล้วรีบวิ่งเข้าวงแต่เอ๊ะเหมือนเห็นคนเลยแกไกลๆฉันก็ส่อง scope ไปเลยสิคะแบบจึ้งๆจะวิ่งเข้าวงหรอไม่ได้หรอกค่ะขีดไปสิ วงแถบนี้แม่จองแล้วค่ะ เป็นของแม่คนเดียวจะมาวิ่งเสมอกันไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขตนี้เป็นของตัวแม่เท่านั้นจ้า วิ่งหนีวงเข้ามาเจอคนเรียก airdrop แก แต่ว่านางน่าจะขีดไปแล้วโดนข้างหลังยิง แต่มีคนเพิ่งลงมาใหม่นะฉันก็เลยยิงไปค่ะ จะวิ่งไปไหนปลาทองหยุดวิ่งก่อนไอ้นางล้มวงค่ะ แล้วฉันก็ยิงเอา kill ไปก่อนนะแบบจึ้งๆอ้ายวงแรงแล้ววงแรงแล้วไปก่อนไปก่อนมานั่งพันยาก่อนตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นเขตของเราไงใครมันจะไปกล้าล่ะถูกไหมเออ แล้วก็ถึงเวลามาสมทบกับตี้แล้วค่ะ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ ตอนนี้ทั้ง map เหลือกัน7คน ทีมเราอยู่ครบเลย4คน ฉันก็เลยมีความมั่นอกมั่นใจว่าทีมเราชนะแน่นอนค่ะ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น พี่ล้มละหนึ่ง และพี่เรียกให้นางบาร์บี้มาชุบก่อน แล้วนางก็มาเว้ย แต่ว่านางไม่ยอมชุบเพราะว่าทีมเขาเหลือแค่คนเดียวไง แล้วทีนี้เป็นไงล่ะ คือล้มหมดเลยแก ความชะล่าใจของอีบาร์บี้ไงจะไปเก็บ kill เขาไงทีนี้ล้มหมดเลยเหลือนางคนเดียวไงทีเนี้ย ความหิว kill ไง ชุบได้ไม่ชุบเห็นเขาเหลือคนเดียวก็จะไปยิงไปชาร์จเขา ก็ขีด3ไปเลยสี่ดีนะที่นางมีเหรียญอยู่ แล้วก็ชุบพวกฉันลงมา3คนเลยนะแกแล้วฉันก็บอกลงไปลุมยิงมันเลย เขาก็ลุมยิงกันนะฉันก็ล้มไปกล้องก็เลยเอาปืนพกยิงตุยไปค้าแบบจึ้งๆ